คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้นะคะ จะมาชวนทุกคนทำคุกกี้ที่เรียกได้ว่าเป็นคุกกี้สูตรที่หลายๆคนที่อายุใกล้ๆกับนานาเนี่ยนะกินมาตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งปัจจุบันเลยล่ะคุกกี้ตัวนั้นคือคุกกี้สิงคโปร์ค่ะหลายคนจะชื่นชอบกับรสชาติของคุกกี้ตัวนี้มากนานาเองก็เช่นกันเพราะว่ากินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยคุกกี้ละลายในปากเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมๆของถั่วด้วยแต่วันนี้คุกกี้สิงคโปร์ที่นานาจะชวนทุกคนทำนานาจะชวนทุกคนเอากุนเชียงมาใส่ในคุกกี้สิงคโปร์ด้วยค่ะที่สำคัญมีถั่วลิสงอร่อยๆกินด้วยนะ ที่เลือกเมนูนี้มาเนี่ยนะคะเพราะว่าคุกกี้สิงคโปร์เนี่ยเป็นหนึ่งในคุกกี้สูตรพื้นฐานเลยล่ะค่ะที่หลายๆคนที่เริ่มฝึกทำเบเกอรี่สามารถทำได้ง่ายเพราะเพียงแค่มีเครื่องตีเล็กๆ1เครื่องเนี่ยนะคะกับเตาอบ1อันคุณก็สามารถทำคุกกี้สิงคโปร์แสนอร่อยได้แล้วและที่สำคัญเนี่ยนะแป้งที่คุณเลือกใช้ก็สำคัญมากๆด้วยค่ะวันนี้นะคะนานาใช้แป้งอเนกประสงค์ตรากบค่ะคุณจะสังเกตตรากบตัวเบ้อเร่อเลยตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ใช้ตั้งแต่ก่อนมีนานาจนปัจจุบันก็ยังใช้ยี่ห้อนี้อยู่เลยค่ะ แป้งสาลีเขาคุณภาพดีมากๆเราจะใส่ของแห้งลงไปรวมกันให้หมดก่อน เบกกิ้งโซดา ผงฟูนะคะ และน้ำตาลไอซิ่งค่ะ หลังจากใส่ของแห้งลงไปหมดแล้วตะล่อมอ่างแบบนี้ใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไป วันนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่นานาทำคุกกี้ที่มีกลิ่นอายของของคาวอย่างกุนเชียงนานาก็เลยใส่น้ำมันงาลงไปด้วยค่ะใส่น้ำมันงาลงไป2ช้อนโต๊ะจากนั้นใส่เนยขาวปัจจุบันเนยขาวในประเทศไทยปลอดภัยไม่มีทรานส์แฟตแล้วนะ เนี่ยคุณส่วนผสมหลักๆมีเท่านี้เองจากนั้นเปิดเครื่องตีค่ะ คุณจะเห็นว่าส่วนผสมเริ่มเกาะตัวกันแบบนี้แล้วนะคะตีส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะคุณจะเห็นว่าส่วนผสมของเราเนี่ย เกาะกันเป็นแป้งโดแบบนี้ เอาพายางของเรานะคะแซะออกให้หมด ส่วนผสมของตัวเนื้อคุกกี้เราจะเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเราจะพักคุกกี้ของเราไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนเพื่อให้แป้งของเราเวลาเอามาใช้งานเนี่ยใช้งานง่าย เนื้อคุกกี้ของเราหลังจากพักแล้วจะเนียนแบบนี้เลยนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆ จากนั้นกด ถ้าจะชั่งน้ำหนักก้อนประมาณ5กรัมแต่สิ่งที่ควรระวังคือชิ้นต้องใกล้ๆกันเพราะว่าถ้าเล็กๆใหญ่ๆเล็กๆใหญ่ๆเนี่ยชิ้นเล็กเขาก็จะไหม้ก่อนหลังจากเราได้คุกกี้สิงคโปร์แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุกกี้สิงคโปร์ทั่วไปเวลาเขาวางขายตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะมีหน้าสีเหลืองทองเลยมันเกิดจากไข่ค่ะเขาใช้ไข่แดงทาลงไปแต่คุณคะเคล็ดลับของการทำคุกกี้สิงคโปร์เนี่ยถ้าเกิดใช้ไข่แดงอย่างเดียวเวลาทานเนี่ยมันจะเป็นปึกหนา แล้วก็ไม่สวยด้วยสีมันจะเข้มเกินไป เทคนิคการทำคุกกี้สิงคโปร์ให้หน้าสีสวยเนี่ยนะ ใช้ไข่แดงและใช้น้ำมันค่ะ ใส่ไข่แดงลงไปกับน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนี่แบบนี้ใช้ส้อมตีอย่างนี้นะคะ จากนั้นปรุงรสหน้านิดนึงด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนค่ะ แบบนี้ค่ะ ใช้แปรงทา เวลาใช้แปรงทาไข่ จุ่มขึ้นมาแบบนี้ปาด เราจะเหลือไว้นิดเดียว ทาบางๆค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณทาหนา ไข่จะเป็นแผ่นหนาเราก็ไหม้ด้วย แล้วเวลาทาก็แนะนำเช่นกันอย่าทาลากลงไปจนหมดชิ้น ไม่งั้นเนี่ยถาดของคุณจะเลอะเทอะ แล้วคุกกี้ของคุณก็จะไหม้ก้นด้วยนะคะ คุกกี้สูตรนี้ต้นทุนไม่สูง ทำขายได้กำไรแน่นอน แต่ว่ามันอาศัยทักษะนิดนึง ทำสักทีสองทีนะ รับรองคุณจะเป็นเซียนด้านการทำคุกกี้สิงคโปร์เลย พยายามอย่าให้หน้าไข่เขาหนามากนะคะ หนามากท่องไว้เลย หนามากจะไหม้ หนามากจะไหม้ คุกกี้สิงคโปร์ของเราวันนี้จะมีกลิ่นหอมของน้ำมันงา มีกลิ่นหอมของถั่วอบใหม่ๆ และนี่เลยที่เป็นชิ้นเต๋าๆแบบนี้ มาจากห่อนี้ค่ะคุณ นานาใช้กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังมากๆ ไม่ใส่ดินประสิว ไม่ใส่ผงชูรส เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเนื้อสัตว์ที่อยากให้คุณซื้อติดบ้านไว้เลย วางถั่วครึ่งเม็ดนะคะ เพราะคุกกี้เราชิ้นจิ๋วเหลือเกิน แล้วก็วางกุนเชียงแบบนี้ เรียบร้อยแบบนี้แล้วนำเข้าเตาอบค่ะ ไฟ 400 องศาฟาเรนไฮต์นาน 15-20 นาที จากนั้นพักทิ้งไว้จนเย็นสนิทก็สามารถจัดเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งขนมทานเล่นที่อยากให้คุณลองเอาไปทำกันดูนะ รับรองความอร่อยเลยล่ะ คุกกี้สิงคโปร์กุนเชียงถั่วลิสงของนานาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ อาจารย์เมย์กับเท็ดดี้เนี่ยนะเขามีเมนูพะโล้มาฝาก เขาบอกว่าคาวหวานสำราญใจของเขาวันนี้จะเป็นพะโล้แต่มาในเวอร์ชั่นของขนม อยากรู้ว่าพะโล้กับขนมเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามชมสักครู่เดียวจ้ะ
เน้นย้ำเลยคุณผู้ชมตัวแป้งนี่หอมกลิ่นพะโล้จางๆ ตัวไส้นี่คือที่สุดจริงๆ เป็นถั่วกวนที่มีทั้งเต้าหู้ยี้มีทั้งพะโล้มีทั้งน้ำมันงาเข้ากันดีมากๆเลย
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูจากผงพะโล้มาฝากค่ะ รอติดตามกันนะคะ แต่ตอนนี้นานามี 2 เมนูที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จากน้ำมันพืชตรามรกตและโลโบมาฝากคุณผู้ชม ไปชมพร้อมๆกันเลยนะ
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนู Mushroom Chips มาฝากกันค่ะ วิธีทำ ฝานเห็ดออรินจิเป็นแผ่นบาง นำลงคลุกกับแป้งทอดกรอบ จากนั้นนำไปผึ่งลมพอแห้ง เตรียมไว้ เทน้ำมันรำข้าวตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำเห็ดที่เตรียมไว้ลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะโรยหน้าด้วยผงปาปริก้า พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู Mushroom Chips อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เรามีเมนูขนมปังสังขยาที่เพิ่มความพิเศษเป็นเมนูสไตล์คาเฟ่ด้วยการใช้ครัวซองเสิร์ฟแบบครอฟเฟิลทานคู่กับซอสสังขยาชาไทย ให้เมนูของคุณมีความอร่อยและแปลกใหม่มาฝากกันค่ะ กับครอฟเฟิลเชดดาร์ชีส วิธีทำ ทาเนยลงบนเตาวาฟเฟิลอุ่นเตรียมไว้ จากนั้นนำครัวซองที่พักขึ้นเป็น2เท่า ลงอบในเตาวาฟเฟิลจนกระทั่งสุก เตรียมไว้ค่ะ เทน้ำร้อนลงในภาชนะ ตามด้วยผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบ คนผสมให้เข้ากัน ใส่ขวดบีบ เตรียมไว้ จัดครอฟเฟิลใส่ภาชนะ โรยด้วยเชดดาร์ชีสขูด สังขยาชาไทย และอัลมอนด์สไลด์อบ รับประทานคู่กับซอสสังขยาที่เตรียมไว้ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูครอฟเฟิลเชดดาร์ชีส แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหารให้เมนูธรรมดาธรรมดาอร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วเลยค่ะ